สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหอมบัวเลยนะคะ ที่เราปลูกไว้รับประทานนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่ก็คือจะปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือปลูกใส่ตะกร้าเนี่ยค่ะ ตะกร้าอ่าร้านยี่สิบบาทนะคะ เพื่อนเพื่อนๆที่เอาไว้เนี่ยค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ใช้สำหรับเอามาปลูกหอมไว้หอมบัวเลยไว้รับประทานนะคะ ที่เห็นอยู่เราก็ปลูกลงแยกปลูกใส่ตะกร้าเนี่ยได้ประมาณจะสองเดือนแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ จากที่ปักไปต้นหนึ่งนะคะ เราปักไปแค่ต้นเดียวนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เขาแตกกอมาเป็นสิบต้นเลยนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นมูลวัวนะคะ เพื่อนๆปุ๋ยหมักนะคะ เราก็จะเติมให้เขาทุกเดือนเนาะแล้วก็ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่จะให้เขาแตกกอไว้เนาะก็คือเนี่ยค่ะ ดึงใบที่เหลืองใบที่แห้งเนี่ยค่ะ ลอกกาบใบเขาออกนะคะ หรือว่าขี้ตาหอมนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราต้องขยันดึงเขานะคะ ก็จะทำให้เขาอ่ามีลำต้นที่อวบใหญ่แล้วก็แตกกอไว้นะคะ หอมชนิดนี้เขาจะชอบแดดจัดนะคะเพื่อนๆ เราสามารถตั้งให้เขาโดนแดดได้ทั้งวันเลยนะคะ ยิ่งได้โดนเต็มที่ยิ่งต้นสวยนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีพื้นดินปลูกอะนะคะอ่าตามอ่าบ้านจัดสรรหรือว่าทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ยค่ะ เราอยากปลูกหอมไว้รับประทานโดยที่ไม่ต้องซื้อเนาะเราก็สามารถปลูกแบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าข้อเสียของการปลูกแบบนี้ค่ะ ก็คืออ่าดินเขาค่อนข้างจะแห้งไวอะนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขามีรูระบายเนาะคือถ้าถ้าหน้าฝนนะคะเขาก็จะระบายได้ดีเลยแหละ แต่ว่าถ้าเป็นอ่าหน้าแล้งอย่างเงี้ยเราต้องอ่ารดน้ำเช้าเย็นนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะเหี่ยวเนาะเนี่ยค่ะ ก็ปลูกแบบง่ายๆใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ที่แปลงของเราอะค่ะก็จะปลูกไว้ใส่ภาชนะที่แบบมีหลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อย่างกระถางตัวนี้ก็จะเป็นกระถางไซส์สิบสองนิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าน่าจะแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็ปลูกใส่เนี่ยค่ะ แบบนี้ แล้วก็มีวงล้อนะคะ โซนนี้จะปลูกได้ประมาณอ่ายังไม่ถึงสองเดือนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มเขียวแตกกอ ขึ้นมา สี่ถึงห้า ต้นแล้วนะคะ กอหนึ่งเนาะเนี่ยค่ะ กระถางก็จะมีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งแยกไปประมาณ สองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ดีนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ติดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะช่วย เขา เพื่อให้เขาแตกกอไวๆอะนะคะ ดึง ใบที่แห้งที่เหลืองเขาออกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็แยกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็ทำการลอกใบเขาอย่างนี้นะคะ การปลูกใส่กระถางก็ ดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราก็ จะได้แบบ ดูแลรักษาถอนหญ้าเขาได้ง่ายนะคะ กว่าลงดินเนาะ แล้วก็ ยกเคลื่อนย้ายได้สะดวกอะนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าช่วงหน้าแล้งอะค่ะ เราต้องคอยรดน้ำเขา ทั้งเช้าและเย็นนะคะ เพราะว่า อ่า มันจะทำให้กระถางอะค่ะ แห้งไว เหมือนกันนะคะ หอมชนิดนี้นะคะ เพื่อนๆเขาอ่า เขาจะไม่ลงหัวนะคะ คือถ้าเราได้ต้นพันธุ์มา เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราปลูกไปประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนนะคะ เราก็จะเริ่มได้เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกกอมาประมาณเนี้ย เราก็สามารถแยกเขาไปปลูกใส่กระถางใบใหม่ ก็คือเพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆอะนะคะ เพื่อนๆ การปลูกก็จะใช้ต้นปลูกนะคะ นี่ค่ะ แปลงปลูกเราก็จะมีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นคอสมอสนะคะ เอาไว้อ่าล่อ ผึ้งล่อแมลงให้มาผสมเกสรให้ อ่า ต้นไม้ใบหญ้าของเรานะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อ่าก็คงต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ